การเลี้ยงควายเนี่ยอยากจะให้มันสวยงาม smooth อย่างเงี้ยอาหารการกินนะครับ
ค่ะ
ต้องมาที่หนึ่งด้วย ถ้าเราไม่ให้อาหารที่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีแคลเซียมแร่ธาตุที่ครบถ้วนเนี่ยจะทำให้ ดั้งเขาเนี่ยจมูกเขาเนี่ยยุบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณแม่กับน้องเต๋อนะคะได้มาที่ไหนพี่เต๋อ
สอนศิริฟาร์มควายไทยครับ
ที่สอนศิริฟาร์มควายไทยซึ่งเรามาครั้งที่อะไรแล้วพี่เต๋อ
ห้าครับ
ครั้งที่5แล้วค่ะคือมาบ่อยแล้วเรามาเห็นความพัฒนาของฟาร์มไปแบบไหนบ้างคะพี่เอกตอนนี้
ครับ สวัสดีครับ ก็ เราพัฒนาปรับปรุง renovate นะฮะ
ค่ะ
จากคอกเดิมๆนะฮะเรา
ค่ะ
renovate ให้มัน ง่ายต่อการสะดวกต่อการดูแล
ดูแล อืม
การใช้บุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ก่อนหน้านี้เราใช้คนอยู่ประมาณ3คน
ค่ะ ต่อโรงเรือน
ทั้งหมดเนี่ย
แล้วตอนนี้ค่ะพี่
ตอนนี้ทั้งหมดนี้เราใช้คนอยู่ประมาณ1คน
โหอย่างนี้เราก็ save บุคลากรไปด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ สามารถเลี้ยงได้ถึง50ตัว
ทั้งโรงอย่างเงี้ยเหรอคะพี่
ใช่ครับ 1คนเลี้ยง50ตัว
ค่ะ แล้วอย่างที่คุณแม่ดูอยู่ซ้ายขวาอย่างนี้คือตรงนี้คือจะเป็นแม่พันธุ์ที่อนาคตเป็นแม่พันธุ์หลักของฟาร์มเลยใช่ไหมคะพี่หรือว่า
คือจริงๆแล้วในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้เราเตรียมนะไว้เป็นแม่พันธุ์หลักเพื่อทดแทน
ค่ะ ค่ะ
เป็นแม่พันธุ์ทดแทนที่เรามีอยู่เป็นแม่พันธุ์อยู่ทั้งหมดประมาณ200ตัวนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะทดแทนว่าตัวไหนตัวเล็กไปไม่มีสายเลือดที่ดีให้ลูกไม่ดีหรือมีปัญหาบ้างอะไรบ้างเราก็จะ สลับสับเปลี่ยนออกไป
อืม
แล้วก็ใช้ตัวกลุ่มนี้เข้าไปทดแทนแล้วเราจะเพิ่มอย่างต่ำสุดนะครับปีหนึ่ง 20-30 ตัว
โอ้
เพิ่มแม่พันธุ์เข้าไปอีก
ก็คือทุกปีทุกปีจะต้องได้แม่พันธุ์20 ถึง 30ตัว
ถูกต้องครับ
โอ
แล้วก็เอาไปทดแทนอีกต่างหาก
้ ค่ะ
ทดแทนนี้แยกไป
อย่างนั้นโรงเรียนตรงนี้จากที่คุณแม่กับพี่เอกยืนอยู่เนี้ยก็ประมาณ30แม่
30 แม่
โอ้อย่างซ้ายขวาอย่างเงี้ยสังเกตง่ายๆตอนที่คุณแม่มาคือตอนนั้นยังไม่มี สัญลักษณ์หรือว่ารายละเอียดตรงเหมือนเป็นรหัสที่ใบหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อใช่ครับ
ตอนนี้คือ
ตอนนี้เราก็ปรับเปลี่ยนใหม่เพราะ
ค่ะ
เราเคยแขวนเบอร์หูนะฮะแขวนตรงคอเขานะฮะตรงที่คอแล้วก็มีการหลุดหายได้ง่ายเข้าไปถูไปนอน
ค่ะ ค่ะ
เกือกกลิ้งโคลนต่างๆแล้วก็จะหลุดไปได้ง่ายแต่ตอนนี้เราติดที่หูแล้วล่ะนะฮะติดเบอร์หูแล้วก็เบอร์หูเราก็จะมีเป็นโลโก้ของฟาร์มชื่อฟาร์มแล้วก็เป็น number
อืม อืม อืม
B คือ buffalo นะฮะ
อืม
B ตัวเมียเราจะติดด้านฝั่งซ้ายมือ
ค่ะ
ตัวผู้เราจะติดด้านฝั่งขวามือ
สังเกตง่ายๆคือเพศเมียเราจะอยู่ฝั่งซ้ายเพศผู้จะอยู่ฝั่งขวา
ครับ ฝั่งขวา
และตรงนั้นโรงเรียนตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นแม่พันธุ์ก็คือจะตีเป็นฝั่งซ้ายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับทั้งหมดเลย
ก็คือที่อยู่โรงเรียนตรงนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่พัฒนาไปได้อีกไกลใช่ไหมคะพี่เอกโซนทางนี้
ใช่ครับก็ พวกนี้เรายังไม่ผสมนะครับ
ค่ะ
เราตอนนี้อายุเต็มที่สูงสุดก็ประมาณ2 ปี 6 เดือน2 ปีครึ่งแต่ส่วนมากจะอยู่ประมาณ2
อืม ค่ะ
ปี 2 เดือน 2 ปี
กว่า
3 เดือน
ก็คือประมาณ2 ปีขึ้นอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ
และที่ซ้ายขวาอย่างเงี้ยคือจะเป็นพ่อพันธุ์ของฟาร์มเราด้วยใช่ไหมคะพี่หรือว่าเป็นลูกของพ่อพันธุ์จากฟาร์มเรา
ใช่ครับ ก็จะเป็นลูกของพ่อพันธุ์ของฟาร์มเราเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นลูกมณีแดงลูกแก้วฟ้า
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นลูกตัวอื่นๆมาที่ติดจากท้องแม่มาเราก็คัดเลือกไว้เหมือนกันเป็นแม่พันธุกรรมของเราแต่มันต้องชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนว่าตัวนี้เป็นลูกของเทพมงคลของแท้เลยนะของจริงพญาหงส์ของจริงนะเป็นลูกของดาวเหนือของจริงเลยเราถึงคัดสรรมา
อืม อืมคัดสรรมาแล้ว อืมนี่นะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านตัวด้านในดีกว่า
ครับ ชมดูด้าน ข้างในดูก่อนนะฮะ
อันนี้คือเป็นลูกของแก้วฟ้าซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ของที่สอนศิริฟาร์มเหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้หูมีหลากหลายสายพันธุ์
มีหลากหลายครับหลากหลายแต่ว่าเราคัดเลือกมาเลยสมัยก่อนนู้นนะเราเอาคัดจากส่วนสู
หลากหลายสายพันธุ์มาก ค่ะ
งว่าขอ140เท่านั้นแต่ตอนนี้เราจะคัดเลือกเอาที่
อื ม
ทั้งส่วนสูงด้วยแล้วก็สายเลือดด้วยต้องมีสายเลือดที่ชัดเจนแน่นอน
ค่ะ อือฮึ
นะเวลาเราพัฒนาแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้ผิดพลาด
อืม
พัฒนาด้วยคือเราจะได้ลูกมันสมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็มีความแข็งแรงสูง
อื
นะ
ม
เราก็จะเปลี่ยนพ่อไปเรื่อยๆนะฮะเรามีสารตั้งต้นแล้วที่ดีแล้วเนี่ยผลผลิตที่ออกมามันก็จะดีตามไปด้วย
แต่ที่แน่ๆพ่อพันธุ์หลักของที่สอนศิริฟาร์มนี่คือมีทั้งแก้วฟ้ามณีแดงและตอนนี้คือมีเพิ่มพ่อพันธุ์อีกไหมคะพี่เอกตอนนี้
เราตอนนี้เรามีเพิ่มกำลังอยู่ประมาณอายุ2 ปี2 ปีนิดๆเนี่ยนะก็ประมาณเพิ่มมาอีก4
อืมค่ะ
ตัว
โอ้
ตัวแรกก็จะเป็นลูกสายเลือดของเพชรอุดร นะฮะดาวเหนือแล้วก็เจ้าเสาของบิ๊กไอซ์ที่เราคัดเลือกเข้ามานะครับแล้วก็ตัวที่2ก็เป็นลูกของ
ค่ะ อื ม ค่ะ
จันสง่า
อืม
นะครับตัวที่3จะเป็นลูกของก้าวเจริญของบิ๊กไอซ์เหมือนกันแต่แม่พันธุ์เป็นสายเงินอุทัย
อืม อืม
ตอนนี้เราอยู่กับเราทั้งหมด
โอ้โห
แม่พันธุ์เขาอะนะฮะ
ทางฟาร์มนี่ก็คือจะเห็นสายพันธุ์ควายที่หลายรูปแบบมากขึ้น
ใช่ครับก็จะเอาไว้สลับสับเปลี่ยนกันเพื่อความเลือดไม่ชิดกัน
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้หกสายพันธุ์นี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย
ก็ไม่ธรรมดาก็ใครชอบสายเนื้อก็เอา ใส่
ควายกันได้ตลอดเลยโอ้โหนี่นะคะ
ใช่ เราก็จะมีทำน้ำเชื้อให้กับเกษตรกรด้วย
อืม
เกษตรกรเขาก็จะได้มีความหลากหลายมากขึ้นนะ
ค่ะ
ได้แม่ของตัวนี้เป็นลูกแก้วฟ้าแม่เป็นลูกมณีแดงแต่ผสมเป็นเจ้าเสาผสมเพชรอุดรผสมก้าวเจริญไปผสมเจ้าใหม่ชลบุรีนะฮะก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นสีเผือกเป็นลูกของเจ้าใหม่ชลบุรี
อือฮึ ค่ะ อืม อืม
ของผู้กองปีเตอร์นะฮะก็กับแม่น้ำผึ้งสีเผือกแล้วก็จะได้เป็นควายเผือก
ค่ะ
ออกมา
โอ้
เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูด้วยว่าพ่อพันธุ์รุ่นใหม่ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
แล้วตอนนี้คือพี่เอกยังจะมีการจำหน่ายน้ำเชื้ออะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหมคะเนี่ยตอนนี้
จำหน่ายครับ
ยังก็ยังจำหน่ายเหมือนเดิม
น้ำเชื้อก็มีหลากหลายนะครับแต่ถ้าตัวยืนพื้นเป็นหลักเลยก็เป็น
ค่ะ
น้ำเชื้อของแก้วฟ้าค่อนข้างจะตอนนี้เราปรับราคาแล้ว
อืม อืมเป็น
ปรับราคาคือ
จากเมื่อก่อนราคาเท่าไหร่เท่าไหร่คะพี่ตอนนี้ปรับมาเป็นเท่าไหร่แล้วอะคะพี่
เมื่อก่อน อาจจะชุดละ 10,000 บาทตอนนี้ถ้าขายยกชุด
ค่ะ อืม
20,000 20,000นะครับแต่ถ้าขายเป็นโดสละ 3,000
โอ้ก็คือหนึ่งชุดนี่คือ12หลอดไหมคะพี่
ใช่ครับ 12
12หลอดก็คือราคา20,000 บาท
20,000 บาท
โอ้คือมารับที่หน้าฟาร์มหรือว่า
ใช่ครับเราจะมีรับที่หน้าฟาร์มแต่ถ้าเอามีคนเอาไปส่งถึงที่ก็อาจจะมากขึ้น
อืมราคาก็ ติดต่อได้ที่สอนศิริฟาร์ม
ใช่ครับเพราะว่า
ส่วนก็ยังเป็นทั้งแก้วฟ้าแล้วก็มณีแดงเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
คือมณีแดงก็ราคาเท่ากับแก้วฟ้านี่นะคะได้
เท่ากับแก้วฟ้าใช่ครับ เพราะว่า ลูกของแก้วฟ้าหรือลูกของมณีแดงที่คลอดมาตอนนี้ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยนะ
ค่ะ
ราคา 200,000 นี่ยังไม่มีจำหน่าย
อืม
เกษตรกรไม่ได้จำหน่ายเลยแล้วก็เราก็ต้องขอปรับนะฮะน้ำเชื้อไปตามราคาของตัวควายด้วย
ค่ะ กว่า อ๋อนี่นะคะคือก็มีการปรับเปลี่ยนตาม ความพัฒนาข
ราคา ใช่ครับการพัฒนา
องสายพันธุ์ด้วยอะไรด้วย
สายพันธุ์ด้วย
เดี๋ยวเรามาดูลูกแก้วฟ้านะคะซึ่งเป็นสายเผือก เลยตัวนี้คือเป็นลูกของ
ใช่ครับ ก็ จริงๆแล้วแก้วฟ้าเนี่ยเราจะ ใส่ลงไปในแม่สีเผือก
อืม
ก็ยิ่งดีแม่สีดำตัวใหญ่ๆสวยๆ ก็ยิ่งดีเลยนะเราจะได้ผลผลิตออกมาเป็นเผือกที่สวยงาม
อืม อืม
เหมือนที่เราจะโชว์บอกว่าตัวเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
แม่เต็มดวงนะฮะแม่เต็มดวงนี้เป็นลูกของแม่เต็มจันทร์นะฮะเป็นควายสีดำนะฮะแต่ว่า
อ๋อ
อยู่ในสายของมณีแดง
อืม
แม่ของเขาเนี่ยเป็นอยู่ในสายแม่ ของตัวชื่อว่า ของมณีแดงเลยนะครับแล้วเราก็ผสมกับแก้วฟ้าเข้าไป
ค่ะ โอ้ใหญ่เจอใหญ่เลยนะคะเนี่ย
ใหญ่เจอใหญ่สวยเจอสวยนะก็จะออกมาสวยงามนะ
อ่า ใช่ เนี่ย
ตอนนี้อายุ2 ปี 3 เดือน
โหแต่คุณความสวยของเขาจริงๆเลยนะคะคือได้ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เลยอะ
ใช่
สวยแบบสรีระของเขาดูความยาวของเขานะคะนี่ หน้าตาสวย นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยหน้าตาสวยงามมากนะคะ
พี่เต๋อ พี่เต๋อจับ
พี่เต๋อมาจับสิลูก
ตอนนี้ก็สัดส่วนนะครับสัดส่วนตรงนี้ก็ความสูงตรงนี้ร้อยประมาณ147นะครับ
อืมสูงมากเลยนะคะนี่
147 แล้วก็ ความยาวของลำตัวแล้วก็ในส่วนของ
บั้นท้าย
บั้นท้าย
อืม
หางต่างๆก็จะสวยนะ
โหอันนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์หลักประจำฟาร์มกันแล้วก็ได้นะคะ
เป็นแม่พันธุ์ที่สวยงามดีกว่านะ
อ่า ตัวนี้มีการประกวดไหมคะพี่เอกส่งเข้าประกวดหรือยังคะตัวนี้
ก็เราประกวดที่งานชลบุรีเราได้อันดับที่ 5จะแข่งกับสีดำ
โอ้ ค่ะอ่า
นะแข่งสีดำทั้งหมด25ตัวหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เอาไปประกวดอีก
อืม อ
คืองานืชาติที่สกลนครก็ไม่ได้เอาไปแล้วงานที่บึงสัมพันธ์ก็ไม่ได้ไปแต่งานที่เราจะไปครั้งต่อไปก็คงที่
ม อืม อุทัยค่ะ
อุทัยธานี
โอ้นี่นะคะพี่เอกว่าโชว์สดๆเลยนะคะนี่ นี่นะคะบั้นท้าย สูงร้อยเท่าไหร่แล้ว140กว่าแล้วนะคะ46ประมาณ46 47นะคะ
ครับประมาณนี้เราคิดว่าอีกเดือนหนึ่งน่าจะมีส่วนสูงที่มากกว่านี้
อันนี้เขา2 ปีกว่าๆเอง
2 ปี3 เดือน
2 ปี 3 เดือนสูง147แล้วซึ่งควายโตเต็มที่นี่7 ปี
7 ปี
โอ้โห
แล้วถ้ามีท้องเขาก็จะขยายตัว
อย่างนี้หนูก็เท่ากับว่าหนูจะมองเห็นควายเผือกที่มีความสูง100เกือบ160แล้วสิคะเนี่ยต่อไปนี้
น่าจะ
น่าจะเพราะว่าที่แน่ๆหนูคิดว่ามองว่าน่าจะ150น่าจะไป150บวก
สำหรับ อ๋อในตอนนี้ใกล้จะถึง150อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว ใช่ใช่นะคะคือ2 ปีกว่าๆได้147แล้วอะไรอย่างนี้โอ้โหอนาคตจะได้เห็นแม่พันธุ์นี่เกือบ
ที่ค่อนข้างจะใหญ่
โอ้โหใหญ่จริงๆได้ความยาวของพ่อเขาด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับความ smooth ของลำตัวความ
ใช่ หลัง
ได้ตามสัดส่วนนะฮะแต่ว่านี่คือเรา
ค่ะ
breed เข้ากับควายสีดำ
อื
นะครับสีดำแล้วก็ออกมาเป็นสีเผือก
ม โหอย่างนี้บีดมาได้เผือกนี้หนูถือว่าโอ้โหโอเคเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
โห แล้วใหญ่ใหญ่เจอใหญ่ได้ความสวยด้วยความใหญ่ความยาวของเขาด้วยคนละแบบอย่างมณีแดงเขาจะอาจจะมีเจ้าเนื้อหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่ส่วนแก้วฟ้านี่จะได้ความ
ครับ สูง
ยาวสูงยาวโอ้โห
ก็ได้ออกมาที่ว่า
ดู
สัดส่วนที่ออกมาแล้วหางมันหางเนี่ยนะหางก็จะสวยด้วย
ค่ะ
หางสวยยาว
ดูบั้นท้ายของเขานะคะ
บั้นท้ายก็จะสวยยาว
บั้นท้ายสวยแข้งขาสวย สวยจริงๆตัวนี้อนาคต
เราต้องดูกันอนาคตว่าเป็นอย่างไรบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูลูกของแก้วฟ้าอีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัว
นะคะคือจะมีความแตกต่างกันสวยกันคนละแบบ นี่นะคะมาดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้นี่ใกล้ๆกันเลยนะคะ
ตัวนี้ชื่อน้องเอิงเอิงนะฮะเอิงเอิงนี่ก็ลูกแม่เอิญนะครับก็จะมีความสวยงามคนละแบบกัน
อันนี้ก็คือเป็นลูกของแก้วฟ้าเหมือนกันนะคะ
ลูกแก้วฟ้าเหมือนกันตอนนี้
แต่คนละแม่
วันที่28นี้นะครับครบ2 ปีพอดี สำหรับ
ก็คือ ก็ยังอ่อนกว่าตัวนู้นนะคะเนี่ย
เอิงเอิง ยังอ่อนกว่าประมาณ3 เดือน
โอ้โห อันนี้คือคนละแบบคนละสไตล์เลยตัวนี้จะมีความสวยอาจจะเจ้าสวยแบบละมุน
ครับตอนนี้ก็ 145
น่ารัก โอ้ แต่อันนี้คือเหมือนเขาเจ้าเนื้อหน่อยนะคะพี่
เจ้าเนื้อ
เจ้าเนื้อ
แล้วก็มีความ smooth เหมือนกันความสวยงามที่
เต๋อระวังลูก
ยังเด็กถือว่ายังเด็กอยู่เนาะ
นี่นะคะดีความสวยแตกต่างกับน้องเต็มดวง นี่ตัวนี้สวยไงพี่เต๋อ สวยแบบหวานๆนะคะตัวนี้สวยแบบหวานๆ
สวยแบบไทยๆตัวนั้นสวยแบบฝรั่ง
<laughs> สวยแบบฝรั่งสวยแบบอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะพี่ค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อหน่อยนะคะพี่ตัวนี้
อินเตอร์ พี่ เต๋อลองเทียบดู เท่าไหร่145
พี่เต๋อสูง144ใกล้ๆเคียงกันเลย
140ครับ ก็อายุ2 ปีนะครับ2 ปี
อืม
ลูกของแก้วฟ้าตัวนี้นะฮะ
อุ้ยลูกของแก้วฟ้าส่งลูกหน้าตาของเขาสวยหมดทุกตัวเลยนะคะเนี่ย
ครับ ตัวนี้เขายังเล็กอยู่เลย
ค่ะ
เขายังนิด ยังไม่ออกเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่
อืมแต่ได้ความสูงแล้วนะคะเนี่ย
ก็อีกประมาณสัก6 เดือนถึงจะผัดฟันก็
อืม
คอยดูว่าอีก6 เดือนเขาจะไปถึงไหน
ตัวนี้นี่พี่เอกตั้งเป้าไว้ว่าจะไปเดินลองชิมลางที่อุทัยธานีเหมือนกันไหม
ใช่ครับจะไปพร้อมกับแม่เต็มดวงที่อุทัยธานีตัวนี้เรา
โอ้ เต็มดวง แต่โคนหางของเขานี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ยตัวนี้
ใช่ครับเนื้อตัวเขาจะ smooth เหมือนกันแต่ว่าจะได้ที่เท่าไหร่หรือยังไงหรือจะไม่ได้ที่อะไรก็
ใคร ต้องรอติดตามกันต่อ
ต้องรอติดตามกันต่อไป
ไปใช่ค่ะเพราะว่าที่แน่ๆคุณแม่เห็นนี่นะคะนี่ความสวยของเขาสวยก็คนละแบบกับน้องเต็มดวงเต็มดวงจะสวยยาวแต่อันนี้คือเขาจะมีความสั้นหน่อยแต่ความสูงของเขาได้แล้วใช่ไหมคะพี่เอก
ใช่ครับได้ครับ
นี่ดู ชอบโคนหางของเขามากเลยอ่ะ นิ่มมากเลยโคนหางของเขานะคะนี่ อันนี้เป็นลูกแก้วฟ้าอีกหนึ่งตัวนะคะคือได้มีความสวยความชัดเจนไปทางพ่อของเขาเต็มที่เลยใช่ไหมคะพี่เอกตัวนี้
ใช่ครับ
นี่นะคะหูสอง
ก็ตัวนี้จะได้แม่มาด้วย
บั้นท้ายเนียนกิ๊บเนียนกว่าตูดเต๋ออีกอ่ะ <laughs> พี่เต๋อตูดเขาเนียนกว่าเต๋ออีก การที่จะมีควายตัวใหญ่สวยงามขนาดนี้เรามีวิธีการดูแลยังไงต่อคะพี่เอก
ก็อยากจะฝากถึงคนทั้งคนรุ่นใหม่นะครับที่มือใหม่มือเก่า
ค่ะ
นะการเลี้ยงควายเนี่ยอยากจะให้มันสวยงาม smooth อย่างเงี้ยอาหารการกินนะครับ
ค่ะ
ต้องมาที่หนึ่งด้วย
อืม
พันธุกรรมหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
การเลี้ยงดู ต้องอย่างดีด้วย
อืม
ต้องอย่าให้ขาดนะครับอย่าให้ขาดสารอาหารอย่าให้ขาดส่วนของหญ้าเขียวแล้วก็ฟางอย่าขาดนะครับที่นี่เราจะเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะฮะเราจะให้อาหารข้นเนี่ยประมาณวันหนึ่งนะฮะประมาณไม่เกิน3
อืม
กิโลต่อตัวต่อวันถ้าเราจะต้องการเงินจากเขา
ค่ะ
ต้องการ พันธุกรรมต้องการเงินที่รักมูลค่าของเขาที่มากขึ้นเราสมควรที่ต้องเสริมอาหาร
อืม ค่ะ
ต้องให้อาหารการกินตัวนี้ถ้าเราไม่ให้อาหารที่ครบถ้วนนะครับไม่มีแคลเซียมแร่ธาตุที่ครบถ้วนเนี่ยจะทำให้ ดั้งเขาเนี่ยจมูกเขาเนี่ยยุบ
อืม
เป็นเหมือนควายแคระไป
โอ้ค่ะ
นะ ก็จะเป็นจมูกสั้นๆแล้วก็ตัวก็ไม่สูงนักเราก็จะได้พันธุกรรมที่ไม่ดีเราขายไม่ได้ราคา
อืม
ถ้าเราเพิ่มเงินไปอีกประมาณสัก 5,000 ต่อปี 5,000 ถึง 6,000 บาทต่อปีเนี่ย
อืม
เราจะได้ควายที่สวยงามคือดั้งต้องโด่งนะ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยควายกลุ่มนี้ไม่ได้ขาดสารอาหารเลยบางครั้งเราเห็นควายที่มันดั้งยุบไปหรือความสูงไม่ได้อะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะก็คืออยู่ที่สารอาหาร เขาไม่ได้รับสารอาหารที่
อืม
ที่เพียงพอ
ค่ะ
ต่อความต้องการของร่างกายเขา
นอกจากการให้อาหารสดให้อาหารออร์แกนิกอย่างนี้เราต้องมีพวกธาตุเหล็กต่างๆด้วยใช่ไหมคะพี่ที่เพื่อจะ
มันมีแร่ธาตุเขาเรียกก้อนแร่ธาตุอย่างตัวเนี้ยเราให้
อ่า
ความเขียวหญ้าเขียวเนี่ยตอนนี้ควายเราวันนี้จะได้กินหญ้าเขียวที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพ
เป็นหญ้าสามเหลี่ยมเหรอคะพี่
หญ้าน่าใช่ครับเป็นหญ้าสามเหลี่ยมเป็นกกสามเหลี่ยมแล้วก็แต่เราไปืน่าจะที่บ่อปลาแต่นี้มีบ่อปลาเยอะเราก็ไปเอาที่บ่อปลามา
อืม อ ม อ๋อ มันบาดมือนะลูก
หญ้าสามเหลี่ยมคือยังไง
อ๋อ อย่างนี้ไงครับคือเป็นหญ้าเขียวเป็นหญ้าธรรมชาติ
หญ้าเขียวหญ้าธรรมชาติอย่างนี้
นี่นะ
ควายสามารถกินได้หมดนะครับแต่วัวอาจจะไม่กินนะแต่ว่าถ้าเป็นควายกินหมดเลยหญ้าที่อยู่ในน้ำริมธารอะไรต่างๆควายก็เขาจะกินทุกตัว
อืม
แต่เทียบกับวัวแล้ววัวอาจจะไม่กิน
วัวไม่กินแต่ควายกิน
ใช่
โอ้อย่างนี้ควายเขาก็มีอาหารเสริมแตกต่างกันทั้งฟางด้วยหญ้าสดด้วยแล้วก็อาหารเสริมอย่างที่พี่เอกบอกด้วยแล้วก็ต้องมีก้อนเกลือ
ก้อนแร่ธาตุ
ก้อนแร่ธาตุด้วยอะไรเงี้ยเพื่อ
ห้ามขาดนะครับก้อนแร่ธาตุขาดไม่ได้
โอ้ก็เหมือนกับคนเราต้องทานอาหารในครบห้าหมู่ด้วยเหมือน
ห้าหมู่ใช่
ก็เหมือนควายก็เหมือนกันนะคะคืออยากได้หน้าตาสวยผิวพรรณที่ดีก็ต้องทานอาหารเรื่องอาหารการกินด้วยการดูแลสุขภาพของเขาด้วยเป็นหลักเลย
ใช่ การดูแลเป็นหลักเพราะว่า ถ้าจะถามผมว่าทำไมผลิตออกมาบีดออกมาได้สวยงามขนาดนี้คือ
อืม
เราอย่าประหยัดถ้าประหยัดคุณไปเลี้ยงปล่อยไปตามทุ่งนาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเขาจะได้รับสารอาหารครบถ้วนไหมจะได้กินหญ้าที่เต็มอิ่มไหมถูกไหมครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เราคิดว่า เลี้ยงอย่างไรก็จะได้อย่างนั้นเอาฟ้าดินเลี้ยงเราก็จะได้แต่ฟ้าดิน
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเลี้ยงด้วยเงินเพิ่มเติมเข้าไปบ้างอาหารการกินที่ดีจัดให้เขาให้ดีด้วย
เราก็จะได้เออ เราก็จะได้เงิน
เขามีความสุขเราก็จะได้เงินเพิ่มขึ้น
อืม อืมอ่า
ผมว่าการเลี้ยงควายมันคุ้มค่ามากกว่า
ค่ะ
ปีหนึ่งผมลงทุนกับเขาตัวหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ 15,000 บาท
ต่อตัวต่อปี
ต่อตัวต่อปี
โอ้ก็ถือว่าตอนนี้มีทั้งหมดแม่พันธุ์ทั้งหมดกี่ตัวแล้วคะพี่เอกนะที่ฟาร์มของเราอะค่ะ
แม่พันธุ์ทั้งหมดตอนนี้ที่เรามีอยู่น่าจะอยู่ประมาณ 200 กว่าตัว
โอ้
200 นิด
ก็15,000คูณเข้าไปหนึ่งปี 15,000คูณต่อตัวต่อปีนะคะ
ๆใช่ครับ ครับ
ก็เป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยนี้ท่านผู้ชมก็ไปคิดเอาเองนะคะ
ใช่ครับ อันนี้แค่เพราะแม่พันธุ์แต่ว่าควายที่อยู่ในฟาร์มเราตอนนี้มี370ตัว
โอ้ ทั้งเพศผู้เพศเมียรวมกันโอ
ก็ ใช่ครับรวม้ลูกเล็กเด็กแดงอะไรด้วยรวม
เฉพาะแม่พันธุ์นี่ก็คือ200กว่าตัว
200 ตัว
โห
แต่อันนี้โซนตรงนี้คือแม่พันธุ์ที่คัดมาแล้วจะเป็นแบบว่าประจำของฟาร์ม
ครับ ที่จะ ทดแทน ตัวเนี้ยเรายังไม่ได้คิดเข้าไปใน200นั้น
ค่ะอ๋อยังไม่ได้คิดด้วยเหรอคะพี่
ยังไม่ได้คิดครับเพราะมันอยู่เป็นเพียงสถานะแม่พันธุ์เฉยๆ
ป๊าด อ่า
เขาไม่ได้เป็นแม่พันธุ์
อ๋อ
ยังไม่ได้ผสมก็ยังไม่ได้เป็นแม่พันธุ์
ก็คือโซนทางนี้คือพี่เอกยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นแม่พันธุ์นะแต่สองแม่พันธุ์หลักๆจริงๆคือ200กว่าตัวไปแล้ว
ใช่200ตัว
โอ้โหแล้วนี้คืออนาคตจะเป็นแม่พันธุ์
เป็นแม่พันธุ์
หลัก
ใช่เป็นแม่พันธุ์หลักก็แม่พันธุ์หลักเราต่อไปเนี่ยเห็นไหมเราจะได้ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย
โอ้ โอ้ ใช
อย่างตัวเนี้ยเราจะได้ตัวโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ
่ ค่ะ อืม
เนี่ยนะฮะ
อันนี้คือเป็นควาย
เป็นแม่พันธุ์
ประจำภาคท้องถิ่นเลย
นี่ครับก็อยู่ประมาณเกือบ150เซนติเมตรอันนี้ก็2 ปี2
นี่ โห
ปีกับ4 เดือน
อันนี้คือเป็นควายใหญ่
ควายใหญ่อันนี้คือควายใหญ่
ควายใหญ่จริงๆดูกระบาลเขาดูหน้าตาของเขาเขาใหญ่หน้าใหญ่หัวใหญ่อนาคตปีหน้าเราอาจจะเห็นรุ่นลูกของเขาแล้วสิคะพี่ตรงนี้
ยังครับน่าจะอีก2 ปีหรือ3 ปีเราถึงจะเห็นหน้าลูกเขา
ก็ตอนนี้เขา2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีกว่าผมจะผสมที่อายุ4 ปี
อ๋อไม่ใช่3 ปีกว่าเหรอคะพี่เพราะว่าหนูเห็นบางที่เขา3
ใช่ครับ
ปีครึ่งเขาก็รับผสมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณที่ฟาร์มเรา4
เรา
ปีเหรอคะพี่
4 ปีครับตอนนี้ผมจากงานวิจัยของเราที่เราทำอยู่เนี่ย4
โอ้
ปีจะตอบโจทย์ให้ของเรามาก
อื
จะได้แม่ตัวใหญ่กว่านี้สูงขนาดนี้นะฮะ
ม ก็คือให้เขาโตเต็มที่อย่างเงี้ยเหรอคะพี่
แม่สูง ใช่ครับให้โตเต็มที่เวลาเขากินอาหารเข้าไปปุ๊บเขาจะเลี้ยงลูกของเขาเต็มที่ที่อยู่ในท้องนะในท้องเต็มที่แล้วคลอดออกมาก็ตัวสมบูรณ์เต็มที่ตัวใหญ่สมบูรณ์แต่ถ้าเราเอานี่เด็กเนี่ยอายุขนาดนี้เราสามารถจะทับได้แล้วเป็นสัตว์ก็ทับได้เลย
อืม อ๋อ
แต่เราก็จะมีปัญหา
อื
ก็คือเลี้ยงลูกน้ำนมไม่มีเลี้ยงลูกไม่เก่งลูกไม่ค่อยสมบูรณ์กินเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาต้องไปเลี้ยงตัวเขาอีก
ม ค่ะ อืม
ไหนจะเลี้ยงลูกอีก
อืม
ในท้องอีก
ค่ะ
แต่ถ้าเขาเลี้ยงตัวเขาเต็มที่แล้วกินเข้าไปปุ๊บเขาจะไปเลี้ยงลูกอย่างเดียว
อ๋อก็คือนะที่ฟาร์มของเราก็คือให้เต็มที่คือ4 ปีโอ้ก็รออีกประมาณ2-3
ใช่ครับ
ปีสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ
โอ้ โหอันนี้ก็เพิ่ง2 ปีนิดๆเองอ่ะ
เพิ่ง 2 ปีนิดๆ
โอ้โหอยากเห็นลูกของเขาแล้วนะคะคือเราจะต้องติดตามที่สอนศิริฟาร์มนะคะว่ารุ่นลูกของรุ่นนี้จะพัฒนาไปยังไงแต่ตอนนี้คือต้องรออีกหน่อยนะคะเพราะว่าแต่ละตัวนี่คืออยู่ในช่วง2 ปีนิดๆเองก็รอปีกว่าๆเกือบถึง2 ปีเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่
โอ้โห
ก็
ต้องติดตามกันใจเย็นๆมากเลยนะคะณโรงเรือนนี้
เราคิดว่าเป็นการทดลองไปด้วยนะฮะที่นี่ก็จะมีน้องๆนักศึกษาฝึกงาน
ค่ะ
มาเรียนรู้การเลี้ยงควายการรีดนมควายการดูแลการทุกๆอย่างนะครับเราก็เป็นการศึกษากันไปด้วยว่าบางทีเราให้เด็กมีลูกอ่ะ
ค่ะ
มีเร็วเกินไป
อืม
เราจะได้ควายลูกควายที่แคระ
อืม
ตัวเล็ก
ค่ะ
ไม่สมดุล
ไม่ ยังไม่แบบเหมือนเขายังไม่แข็งแรงเต็มที่
ใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้พี่เอกเปิดสอนให้น้องนักศึกษาเข้ามาชมอย่างเงี้ยค่ะพี่เรามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะพี่ตรง
อ๋อ เรามีแต่เพื่อให้ค่าใช้จ่ายน้องเขา
โอ้โห
ก็มาทำงานให้เรา
อ๋อค่ะอ๋อก็คือเหมือนมาเรียนรู้
ก็มาเรียนรู้บางคนก็มาตอนนี้มา4 เดือนบางคนก็มา1 ปี
อืมโหมานานมากมาเรียนรู้นานพอสมควร
เรียนรู้กัน คุณเต๋อมาไหม
มีแล้วครับ
กลับไปชำนาญเลยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของควายไปเลย
ใช่นะคะ แล้วอย่างนี้ทางฟาร์มอย่างเงี้ยจะมีนโยบายที่จะเปิดสอนสำหรับน้องๆคือแบบสอนเป็นจริงๆจังๆอย่างนี้ไหมคะพี่เอกนะ
มีกะ
อนาคต
ตั้งใจว่าจะมีครับแต่ต้องขอให้เรานิ่งกว่านี้ก่อนทุกอย่างมันพร้อมเบ็ดเสร็จแล้ว
อืม อื
นะเราก็จะสอนว่าภายใน1
ม
อาทิตย์ ประมาณ1 อาทิตย์
ค่ะ
เราก็จะให้เรียนรู้ได้ทุกอย่างแล้วก็ทุกคนต้องทำเป็นหมด
อื
ทำเป็นหมดการเลี้ยงควายการดูแลการทำอะไร
ม เหมือนเป็นโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ฉีดยา ฉีดยาเหมือนโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งมีคอร์สในการเรียนการสอนนะฮะ
อื
มีค่าใช้จ่ายนะฮะต้องมีค่าใช้จ่ายจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายรวมถึงการสอนการรีดนมสอนการแปรรูปของนมสอนการให้อาหารสอนการดูแลเรื่องฉีดยา
ม อืม ค่ะ อืม
บำรุงยาอะไรถ้าเราจะเป็นเจ้าของฟาร์มอ่ะเราต้องทำเป็นได้ทุกอย่าง
ใช่ค่ะใช่เราต้องเรียนรู้ตั้งแต่การดูแลสังเกตอาการแต่ละอย่างของควายเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะไปชมตรงไหนต่อคะพี่เอก
เราจะไปชมให้พี่จะพาไปชมลูกควายหรือพ่อพันธุ์นะพ่อพันธุ์ที่เราเพิ่งแยกออกมาแล้วก็เป็นลูกของแก้วฟ้าลูกมณีแดงที่เราเตรียมตัวที่จะไปเป็นพ่อพันธุ์ต่อไป
ค่ะ อืม อ๋อเดี๋ยวเราไปชมตามพี่เอกกันไปเลยดีกว่าค่ะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูพ่อพันธุ์ในอนาคตกันต่อดีกว่านะคะตามพี่เอกมาเลย
ครับเชิญเลยครับก็
ตามพี่เอกมา
ในส่วนตรงนี้นะครับเราจะมีควายที่เพิ่งแยกออกมาจากแม่นะครับ
ค่ะ อ๋อนี่
คืออายุ 1 ปีเราก็จะแยกมาเลยแต่บางตัวก็ยังไม่ถึง1 ปี
อืม
ก็จะมี ในกลุ่มนี้ฝั่งนี้อายุ1 ปีแล้วนะครับแต่เป็นตัวเมียทั้งหมด
อืมอื
อันนี้เราไปซื้อกลับคืนมาเพราะว่าเป็นลูกควายของเรา
ม อ๋อ เนี่ยนะคะอันนี้คือเหมือนเป็น เจเนอเรชันรุ่น นั่นรุ่นน้อย
รุ่นเล็กๆอันนี้ตัวนี้อายุ 7-8 เดือนครับเป็นลูกของเจ้ามณีแดงก็หน้าตาก็ใหญ่นะครับก็ส่วนสูงก็เกือบ140
ๆอื ม
เซนติเมตรอายุ7 เดือน
อืม
นะครับแล้วก็เราจะมีลูกของแก้วฟ้าอีกตัวหนึ่งเราเพิ่งแยกออกมา
อันนี้คือเป็นลูกมณีแดงนะคะซึ่งยังไม่ถึง1 ปี7 เดือน
7เดือน 7 เดือน
นี่เรามาดูลูกแก้วฟ้าเมื่อกี้คุณแม่เห็นแล้วสวยมากเลยอะค่ะ
มาดูลูกแก้วฟ้า สวยมากตัวนี้ อายุอยู่ที่7 เดือนเหมือนกัน
ตัวนี้นี่คือ7 เดือนแต่เขาได้ความสูงเยอะมากเลยนะคะดูนะคะนี่ความสวยของเขามีคนจองยังคะพี่เอกตัวนี้
ครับ ตัวนี้มีคนจองนะครับ
ป๊าดมีจองแล้วเหรอคะพี่ตัวนี้
ดูครับเนี่ย7 เดือนนะครับตัวนี้7
โอ้โห
เดือนเราก็ดู
พี่เต๋อไปยืนเทียบสิลูก
แมวสะพาย
มันไม่ผิดหรอกลูกไปแล้วลุงเอกอยู่กลัวอะไรเนาะ
มาฝั่งนี้ลูก
เห็นไหมนี่พี่เต๋อสูง144นะคะ
นะครับเนี่ยฮะ
จะเท่าพี่เต๋อแล้วอุ๊ยโตโตโต
ตัวนี้ควาย7 เดือนนะครับ
ค่ะ โห7 เดือนแล้วมีคนจองเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แสดงว่าเขาก็ติดตามตลอดเลยค่ะว่า
ใช่ครับ เขามาจองมาคุยกันไว้ตั้งแต่3
ความลูกของแก้วฟ้า
เดือน
อู้
ครับอันนี้เขาก็จะส่วนสูงก็คือมันเป็นไปได้ยังไงเพราะมาจากสายพันธุกรรมเท่านั้นถึงจะได้ขนาดนี้นะ
ค่ะ อืม
ความสูงใหญ่ของเขา
อืมอันนี้เป็นลูกของแก้วฟ้านะคะ
แก้วฟ้าครับเกือบ140แล้ว
โอ้โหเห็นไหมพี่เต๋อเลยก็พี่เต๋อสูงกว่านิดเดียวเองอะ หน้าตาเขาไปทางพ่อ
ใช่ครับ
สรีระไปทางพ่อหมดเลยนะคะเนี่ย
สรีระไปทางพ่อหมดเลย ความสวยงามที่เกิดขึ้นตัวนี้ก็
อืม มี
ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของเจ้าแก้วฟ้าตัวนี้เพิ่งย้ายมาได้วันเดียว
หนูก็คิดหนูก็อ่านชื่อ อ๋อเพิ่งย้ายมาหนูก็ว่าทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงเลย
วันสองวัน อันนี้
<laughs> อันนี้
เขาจะชื่อว่าฉัตรแก้วครับ
อ๋อฉัตรแก้ว
เขาเกิดวันฉัตรมงคล
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้
มีคนจองเรียบร้อย
ก็เป็นสายเลือดของแก้วฟ้าอีกตัวหนึ่งตัวนี้อายุ1
ก็
ปี 1 ปี 1 ปี 6 เดือนนะครับ1 ปี 6 เดือนเราเตรียมตัวไว้เพื่อจะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวแต่เป็นสีดำนะฮะ1 ปี 6 เดือนตอนนี้ก็สูง 140 อัพละ
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าพี่เอกจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์
ใช่ครับ
อีกหนึ่งตัว
อีกหนึ่งตัวที่เป็นพ่อพันธุ์สีดำก็อาจจะเป็นเอาไว้ดูแลเกษตรกรที่อยากจะได้พ่อพันธุ์ที่สวยงามหรือเราประกวดเห็นไหมครับจะสังเกตเห็นว่าเราจะมี
เจาะ
เบอร์หูเราจะอยู่ทางขวามือนะฮะถ้าเป็นตัวผู้นะครับ
อืม ค่ะตัวเมียจะอยู่ด้านซ้ายนะคะอย่างที่พี่เอกเคยบอกอะค่ะ
ครับตัวเมียจะอยู่ด้านซ้าย
อันนี้นี่ดูแข้งขาของเขานะคะอันนี้คือเป็นลูกของแก้วฟ้าแต่ก็สีดำ
ครับตัวนี้มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนทั้งหมดเลยแก้วฟ้าก็เป็นลูกของพญาหงส์ก็จะส่งอัตลักษณ์ที่ชัดเจนความ smooth ของลำตัวก็ความยาวนะฮะความยาวใบหน้าตัวนี้ใบหน้าบ่งบอกถึงการเป็นตัวผู้
อืม ดูแข้งขาของเขาอย่างที่พี่เอกบอกนะคะคือแข้งขาของเขาการยืน
การยื นในส่วนของการยืนต่างๆเราก็จะ ค่อนข้างจะ smooth นะ
smooth ของเขาแต่เพียงแต่สีผิวของเขาเท่านั้นเองที่แตกต่างออกไปจากแก้วฟ้า
ใช่ ครับ
นี่นะคะนี่คือเขาก็มีสายกรรมพันธุ์ที่มาทางแก้วฟ้าเลยทั้งสรีระแข้งขาของเขาหน้าตาของเขาอย่างนี้พี่เอกก็คือจะให้ราคาเกษตรกรที่จะแบบสนใจอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคะพี่
ก็ถ้าเป็นตัวผู้เราก็จะแบ่งปันไปด้วย
อื
แต่ต้องถ้าตัวที่สวยงามที่จะประกวดตัวนี้สามารถที่จะเลี้ยงเอาไปประกวดได้นะครับในอนาคต
ม โอ้หนึ่งปีหนึ่งปีเท่าไหร่นะคะเนี่ย
ตัว 1 ปี 6 เดือนครับ
1 ปี 6 เดือนนี่นะคะคือตอนนี้คือเป็นเจนคือแบบปลูกปั้นที่จะเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตอีกต่อไปนะคะ
แล้วก็สายประกวดด้วย
สายประกวดด้วยตัวนี้นี่พี่เอกพยายาม ปลูกปั้นให้ทั้งเป็นพ่อพันธุ์แล้วก็ลองชิมลางในการประกวดทุกอย่าง
ครับ
นี่นะคะและโซนทางนู้นนี่เห็นเผือกเยอะเลยอะค่ะพี่
ก็มันจะมีสุเผือกก็เป็นเพิ่งแยกออกมา
อืม
แยกออกมาจากแม่แล้วก็จะเลี้ยงไปอีกปี2 ปีถึงจะได้คัดออกมาเป็นแม่พันธุ์ตัวไหนถ้าสวยก็ถึงได้เข้าเทียบชั้นเป็นแม่พันธุ์ต่อไป
ไอพี่เอกคะอย่างเผือกพวกอันนี้ค่ะคือเป็นลูกของแก้วฟ้าหมดเลยไหมคะหรือว่า
ครับใช่ครับ
แก้วฟ้าหมดเลยเหรอคะพี่โอ้โห
ใช่ครับ แต่มันเป็นตัวผู้ด้วย ก็ยังไม่สวยเท่าไหร่
เป็นตัวผู้ที่เราคัดออกมาจากแม่อีกทีนึงนะคะแล้วเรามีตัวแม่พันธุ์หลักๆนี่200กว่าแม่ก็คือจะอยู่โรงเรือนทางนู้นใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เราไปชมกันต่อนะคะ
เราไปชมกันต่อเดี๋ยวเราไปชมพ่อพันธุ์ต่อ
เราไปชมพ่อพันธุ์เพราะว่าพี่เอกบอกว่ามีเพิ่มมาอีกสี่ตัว
พ่อ
หลักๆคือที่นี่คือแก้วฟ้าแล้วก็มณีแดงแล้วเดี๋ยวเราไปชมตัวอื่นๆกันต่อด้วย
เนี่ยความ130กว่าๆแล้วนะ7 เดือน
อุ้ยตัวนี้สวยอะค่ะพี่
ตัวนี้ลูกมณีแดง
มณีแดงเขาให้ตรงนี้เหมือนพ่อเขาเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วก็เขาใหญ่ เห็นไหมส่วนเขาจะใหญ่ดอกเขาจะใหญ่ห
ผิวสวย
น้าตาจะออกเป็น
สีผิวเขาด้วยเลยนะคะเนี่ย
มณีแดงใช่
อุ้ย2 ปี 4 เดือน
ครับ
ใหญ่เกือบ 160 แล้วว่า
ใหญ่ ก็ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ด้วยพันธุกรรม
ค่ะ
3 ปี 6 เดือน
3 ปี 6 เดือนเขาก็พร้อมที่จะเริ่มผสมได้แล้วสิคะเนี่ย
ครับ ตอนนี้มีน้ำเชื้อแล้ว
อ๋อ
ก็สูง155 เซนติเมตร นะครับนี่ความสูง
อันนี้เขามีน้ำเชื้อนี่พี่เอกจำหน่ายโดสเท่าไหร่คะ
โดสหนึ่งตอนนี้เราส่งชุดหนึ่งก็ประมาณ 5,000 บาท
อันนี้ชื่ออะไรนะคะพี่ตัวนี้
ชื่อโชคสิริครับ
เขาค่อนข้างที่จะเปรียวหน่อยนะคะตัวนี้
ครับตัวเขาจะเป็นแม่ของเจ้าเดอะคิง
อ๋อที่
ที่เมื่อกี้ลูกของมณีแดง ก็จะตัวใหญ่ๆหน้าตาก็แต่ส่วนสูงตัวนี้152 เซนติเมตร
อันนี้คือเป็นสายเลือดของปานสุรินทร์
ใช่